สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้ำตาลฟอร์ดนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็นำรถ เอเวอเรสต์ หล่อๆคันนี้นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น เอเวอเรสต์ สิบ เองค่ะสำหรับราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาท และสีขาวมุกแบบนี้นะคะ เป็นสีพิเศษเนาะบวกราคารถเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แล้วก็ช่วงนี้โปรพิเศษมากๆเลยนะคะ ลดราคาตัวรถเนี่ยจากล้านสามเก้าเจ็ดนะคะ เหลือ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ บอกเลยว่าโอ้โหพิเศษสุดๆเลยนะคะ ลดราคาตัวรถไป ยอดนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็แต่งชุดวิกเตอร์แบบนี้ให้รอบคันหล่อๆแม็กยางแบบจัดเต็มมากๆนะคะ ก็คือเหมือนรุ่นท็อปเลย มองไม่ออกเลยว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยแรงม้าเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ รับกับเกียร์ออโต้ หก สปีดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล เทอร์โบเดี่ยวนั่นเองนะคะพี่ๆเดี๋ยวน้ำตาลพามาชมกันดีกว่าเนาะน้ำตาลเสริมหล่ออะไรให้คันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านี่เลยที่แบบโอ้โหติดกันเยอะมากนะคะ แล้วก็ติดแล้วก็สวยจริงๆเนาะเป็นกระจังหน้าวิกเตอร์ค่ะเวอร์ชันสองนั่นเอง พื้นเนี่ยพี่ๆสามารถเลือกได้คันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา ซึ่งจะมีดำด้านดำเงาก็เลือกได้ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็ไฟหรี่ตรงนี้ค่ะ เป็นแสง แอล อี ดี สามดวง อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแสงสีขาว ซึ่งเขาจะมีสองสีเช่นเดียวกัน สีขาวกับสีส้มเลือกได้เลย พี่ม้าค่ะ อันนี้เป็นม้าโครเมียมไซส์กลางเนาะ ก็จะมีไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่เลือกได้ เปลี่ยนสีได้ตามใจชอบเลยเนาะ ตรงนี้ อันนี้คือแถบสติกเกอร์เนาะ ก็ติดก็ได้ ไม่ติดก็ได้ จะเปลี่ยนสีก็ได้ จะติดแค่สองแถบนี้ หรือสองแถบนี้ก็ดีไซน์ได้ตามใจชอบเลย อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีแดง น้ำเงิน แล้วก็ฟ้า โอ้โห มันก็เข้ากับรถสีขาวเนาะ สีขาวมุก ดูแบบดูหรู แล้วก็ดูแบบพรีเมียมขึ้นเด่นขึ้นนั่นเอง กระจังหน้าเนาะ ตัวไฟหรี่ตัวนี้ค่ะ ก็มาคู่กับตัวกระจังวิกเตอร์นั่นแหละพี่ๆ แต่ว่าก็เลือกได้เช่นเดียวกัน อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีขาว พี่ๆจะเลือกเป็นสีน้ำเงินก็เลือกได้ ก็อยู่อยู่ที่ชอบอะ คนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะ ก็จิ้มได้เลยนะคะ จิ้มได้เลย ไม่หมดนะคะ อะคริลิกตรงนี้ตรงฝากระโปรง อันนี้ไม่ได้มาจากโรงงาน อันนี้ติดตั้งเพิ่มให้นะคะ เป็นสีดำเงา หรือจะเป็นดำด้านก็ได้นะคะ ก็เลือกได้เช่นเดียวกันเลย ส่วนไฟหน้าเนี่ยเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็มี Daylight แบบนี้ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเช่นเดียวกัน น้ำตาลครอบไฟหน้าเป็นสีเป็นสีดำเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ สเกิร์ตด้านหน้าค่ะ ใช้งานครอบเหมือนกันนะคะ เรียกว่าสเกิร์ตของงานวิกเตอร์นั่นเองนะคะทำสีเป็นสี two-tone สีขาวมุกตัดกับสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าเบื่อสามารถแกะออกได้เลย เขาไม่ทิ้งคราบกาวค่ะนะคะหรือจะเลือกเป็นเป็นงานอื่นก็ได้ freeform ก็ได้ เอ เค ซี ก็ได้นะคะ ก็เลือกได้เนาะมีหลายงานให้เลือกนะ มีแบบให้ดูก่อนแต่งทุกครั้งนะคะพี่ๆมามาชมด้านข้างตัวรถกันต่อ ด้านข้างตัวรถนะคะ คิ้วซุ้มล้อก็เป็นคิ้วซุ้มล้อของงานวิกเตอร์เช่นเดียวกันแบบหยักสีดำเงา ก็จะมีสองแบบให้เลือก สีดำด้านดำเงา แล้วก็แบบเรียบกว่านี้ อันนี้แบบสามนิ้วนะคะ ก็เลือกได้ สังเกตว่าคันนี้จะล้นออกมาล้อเนาะ จะล้นออกมาจากซุ้มนิดนึง เพราะว่าอะไร เพราะว่ายางเนี่ยเป็นยางออฟโรดเนาะ ปกติยางเดิมของรุ่นเทนเนี่ยที่มาจากโรงงานจะเป็นขอบ สิบแปด แม็กขอบ สิบแปด แต่เนี้ย up size เป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ จะได้แบบมันเต็มซุ้มเนาะ เออแต่งแล้วก็แต่งให้หล่อ มา เดี๋ยวมาชมช่วงล่างค่ะ ตัวยางเนี่ยสังเกตว่า เราสลับด้านไหมพี่ ก็คือเอาสีขาวไปไว้ด้านในนะ ลูกค้าไม่ชอบ อยากได้สีดำแบบนี้ไปอยู่ด้านนอกก็ทำได้ ก็ดูหล่อขึ้นเนาะ ก็แล้วแต่ชอบอะซีรีส์ยางที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า ขอบ ยี่สิบ นะคะ เป็นยางดอก เอ ที All Terrain นะคะ เหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพถนน หรือจะวิ่งเป็น on road off road ได้หมดเลย ข้อดีของยางตัวนี้นะคะ รีดน้ำได้ดีเนาะพี่ๆ แล้วก็ เสียงเขาไม่ดัง เพราะว่าดอกก็ไม่ได้ลึกมากนะคะ เออ ก็เลือกได้ อยากได้แบบใช้ออฟโรดกว่านี้ ดอกสวยกว่านี้ก็เป็น อาร์ ที ไปนะคะ แล้วก็ตัวแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ นะคะ ก้านวายแบบนี้ สีดำเงานะคะ เป็นงาน A Vampire ซึ่งลายแม็กก็เลือกได้เช่นเดียวกัน มีเยอะแยะมากมายกว่า ห้าสิบ ลายเลย พี่ๆ จิ้มได้ เลือกได้ตามใจชอบนะคะ คันนี้ไม่ได้ยกนะ ความสูงเดิมที่มาจากโรงงานนะคะพี่ๆ มาด้านข้าง กระจกมองข้างก็สีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะ ติดแค่เบ้ารองมือเปิดเข้าไปเป็นสีดำเงา ครอบฝาถังน้ำมันก็เป็นสี เอ้ยไม่ใช่ดิ ครอบมือจับนะคะ <laughs> เป็นสีดำเงาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บันไดข้างก็เดิมๆเนาะที่มาจากโรงงานเป็นแบบนี้เลย เป็นสีดำแบบนี้เลย ติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ กันสาดข้างติดตั้งเรียบร้อย และ แรปหลังคา เขาเรียกว่าแรปหลังคาครึ่งคัน เป็นสีดำเงาให้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อความเพิ่มความสปอร์ต เพิ่มความหรูเข้าไปดูแบบเฮ้ยมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังคาเนี่ยเป็นสีดำด้านนะคะ ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วเนาะแต่น้ำตาลพามาชมภายใน Everest สิบ กุญแจ keyless นะ พี่ๆสอดมือปุ๊บ เปิดประตูได้เลย เวลาล็อกนะคะ ก็กดล็อกตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะ มา นี่ค่ะ ภายในนะคะ เดี๋ยวขอปิดไฟหรี่ก่อน ภายในเบาะเนี่ยได้เบาะหนังแบบนี้ค่ะ ที่มาจากโรงงานนะคะพี่ๆแล้วก็เบาะสามารถปรับไฟฟ้าแบบนี้ค่ะ นี่ได้แปดทิศทางนะ แต่ได้แค่ฝั่งคนขับนะคะพี่ๆฝั่งนู้นจะไม่ได้นะ เออ ถ้าอยากได้ฝั่งนู้นเป็นไฟฟ้าด้วยก็ขยับไปเป็นรุ่น Everest Sport ล้านห้าแปดห้าเนาะ จะได้ฝั่งฝั่งนู้นเป็นคน เอ้ย ฝั่งผู้โดยสารเป็นไฟฟ้านะคะพี่ อ่ะ ต่อมาค่ะ อ่า ได้ไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังเรียบร้อยนะคะ ไฟเนี่ย เป็นไฟออโต้ เวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู เขาก็จะวิ่งไปออโต้อัตโนมัติเลยนะคะ หรือเราจะหมุนเป็นไฟหรี่ก็ได้ นี่ปิดไฟนะคะ นี่ไฟหรี่ ไฟปกติเนาะ อันนี้เป็นไฟสูงนะคะ ก็ปรับได้ หรี่แสงหน้าจอลดแสงหน้าจอนะคะ ทั้งหน้าจอเรือนไมล์แล้วก็หน้าจอกลางพร้อมกันเลยเนาะปรับไฟสูงต่ำตรงนี้ค่ะ ได้ถึงสี่ระดับนี่ สมมุติว่าพี่ๆแบบเออบรรทุกหนักๆด้านหลังมีคนนั่งหลังเยอะๆน้ำหนักเยอะๆเนาะมันแยงตาใช่ไหมคะเราสามารถปรับตรงนี้ได้นะที่วางแก้วค่ะมีสองฝั่งให้เลย แล้วก็ถัดมาพวงมาลัยค่ะหุ้มหนังแบบนี้ให้เลยสามารถปรับพวงมาลัยได้ถึงสี่ทิศทางนะคะแล้วก็มีระบบ Cruise Control ตัวนี้ให้ด้วยตั้งความเร็วได้ limit ความเร็วได้นะคะพี่เพิ่มเสียงลดเสียงได้เชื่อมต่อบลูทูธได้ทีละสิบสองเครื่องเล่นจริงได้ทีละสองเครื่องนะคะรับสายวางสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะแล้วก็ ปัดน้ำฝนออโต้ให้ด้วยหน้าจอกลางค่ะ สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนาะสามารถดึงลาย Google Map ขึ้นหน้าจอได้เลยบอกเลยว่าเหมือนมี iPad อยู่ในรถเลยค่ะแท่นชาร์จ wireless มีมาให้แล้วนะคะส่วนตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ค่ะหก speed กำลังแรงม้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอย่างที่บอกนะคะแล้วก็สามารถผลักมาตรงตัว M เป็น manual ไว้เร่งแซงขึ้นเขาลงเขาได้นะแล้วก็ change เกียร์เองอารมณ์เหมือนเกียร์ธรรมดาเนาะได้หกเกียร์ค่ะเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วกดขึ้นก็คือปลดล็อก อ่ากดขึ้นก็คือล็อกกดลงก็คือปลดล็อกนะคะพี่ อ่าแล้วก็โหมดการขับขี่สามารถกด ปรับได้ถึงสี่โหมดนะไม่ต้องจอดรถ Start and Stop มีมาให้เรียบร้อยแล้วที่วางแก้วสองฝั่งถุงลมให้ทั้งหมดเจ็ดใบกันเลยทีเดียวนะคะโอ้โหรุ่นเริ่มต้นกับรุ่นท็อปถุงลมเท่ากันนะบอดี้รถเดียวกันนะคะแตกต่างกันที่ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่เนาะและออปชันต่างๆที่มันแพงขึ้นอ่ะ แถวที่สองแถวที่สอง นี่เลย เนี่ยอันถ้ามันพับเรียบมันอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวจะพับขึ้นให้ดู นะคะเดี๋ยวจะพับขึ้นให้ดู นี่ค่ะ ที่จริงมันพับแยกแบบนี้ได้นะพี่สมมุติว่าเอ้ยฝั่งนี้มีคนนั่งฝั่งนู้นไม่มีใช่ไหมเราก็พับเก็บของได้เออ พับแยกแบบนี้ได้ทั้งแถวที่สองแล้วก็แถวที่สามเลยนะ ข้างหลังกว้างมากนะสามารถปรับพัดลมข้างหลังได้ด้วยนะ อ่าด้านหลัง ด้านหลังแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ครอบไฟท้ายให้เรียบร้อยแล้วก็ตัวคาดท้ายเอเวอเรสต์ นะเวลาเบรกเนี่ยก็จะขึ้นสีแดงเวลาถอยก็จะขึ้นสีขาวนะตัวนี้เนาะแล้วก็สเกิร์ตด้านหลังก็เป็นงานวิกเตอร์เช่นเดียวกันนะคะใช้งานครอบเข้าไปแต่ลูกค้าเลือกเป็น Infinity นะปลายท่อหลอกนะไม่ใช่ท่อจริง <laughs> เนาะเป็น Infinity สีโครเมียมซึ่งเลือกได้มีปลายท่อเหลี่ยม Infinity สีโครเมียมสีดำด้านดำเงาเลือกได้เลยค่ะนะก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูฝาท้ายเนี่ยไม่ได้เป็นไฟฟ้าเนาะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่ไม่ยากนี่เปิดแล้วใช่ไหมคะเราก็ช่วยเขานิดนึงเนี่ยพยุงให้เขาขึ้นนิดนึงมีกล้องหลังนะมีกล้องหลังขึ้นหน้าจอด้านในนี่ค่ะแล้วก็เบาะนี่ค่ะเวลาพับ เดี๋ยวจะพับเรียบให้ดู นี่ ถามว่าเรียบไหมมันก็ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะ ประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ เดี๋ยวจะโชว์ตัวปิดฝาท้ายให้ดูไม่ยากเลย เวลาปิดแล้วก็ดึงลง <laughs> แมนนวลแมนนวลอัตโนมือ นี่ค่ะ แล้วเราก็ช่วยกดเขานิดนึง นี่ ก็ล็อกแล้วนะคะ หรือแบบว่า อยากติดตั้งเพิ่มก็ได้ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าก็ได้นะคะ เดี๋ยว จะสตาร์ทรถเนาะ ให้ดูไฟเบรกนิดนึงนะคะพี่ๆว่าเอ้ยมันหล่อขนาดไหน เวลาเบรกเนี่ยมันจะขึ้นเป็นสีแดง เวลาถอยเนี่ยก็จะเป็นแสงสีขาวคำว่า เอเวอเรสต์ นั่นเองนะคะ โอเค อ่ะ อันนี้น้ำตาลเหยียบเบรกอยู่นะคะ ใส่เกียร์ถอยแล้ว อ่ะ เราถอยหลังกัน นี่ค่ะ โอเค อันนี้เบรกนะคะ นี่ เซ็นเซอร์ถอยดังแล้ว โอเค บอกเลยว่าขับง่ายมาก ผู้หญิงนะน้ำตาลตัวเล็กๆนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าพี่ๆขับรถเร็วเนี่ยพวงมาลัยก็จะหนักใช่ไหม ขับรถช้าพวงมาลัยก็จะเบาค่ะ ช่วย control เราได้ไม่เมื่อยล้าเวลาเราขับไกลๆนะคะโห คือระบบเยอะมากอะ เน้นความปลอดภัยเป็นหลักนะ ก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ หรืออยากตกแต่งอะไรเพิ่มเติมจัดให้ได้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นท่อคู่ท่อเดี่ยวอะไรเงี้ย คาดท้ายคาเยนทำให้ได้หมดนะคะพี่บอกมานะคะ คุยกันเนาะ นี่ยังไม่หมดครอบฝาถังน้ำมันให้เรียบร้อย เพราะว่ารถฟอร์ดเนี่ยถ้ารถคลายล็อกอยู่แบบเนี้ยเรากดปุ๊บ ฝาถังก็จะเปิดได้เลย แต่ถ้ารถล็อกอยู่เนี่ยมันจะเปิดไม่ได้นะคะ รองรับน้ำมันดีเซลถึง ดี ยี่สิบ เลยเนาะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ แอดบลูค่ะ <laughs> เติมไม่ยากเนาะ เพื่ออะไรช่วยลดควันเนาะ มลพิษมลภาวะ ลดโลกร้อนนั่นเองนะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Everest Train คันนี้แต่งหล่อๆนะคะ เตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบ Everest แต่งแบบคันนี้หรือสไตล์อื่นๆนะคะ น้ำตาลจัดแต่งให้ได้หมดเลยนะคะ จากประสบการณ์การแต่งนะคะ บอกเลยว่ามากกว่าร้อยคันแล้วนะคะ อยู่ฟอร์ดมา สิบ ปีเต็มนะคะ น้ำตาลอยู่ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขานวมินทร์เจ็ดสิบแปดนะคะ อยู่ที่กรุงเทพเนาะ แต่มีบริการส่งมอบรถฟรีถึงหน้าบ้านเซ็นไฟแนนซ์ฟรีนะคะ ฟรีจองด้วย โทรหาน้ำตาลโดยตรงเลยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง สี่ สี่ เบอร์นี้สามารถกดแล้วก็ add ไลน์หาน้ำตาลได้เลยนะคะ หรือทักมาทางช่อง YouTube น้ำตาลฟอร์ดก็ได้นะ ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย